นี่คือโอกาสทองที่คุณไม่ควรพลาด Epic Games Store กำลังแจกเกมฟรี 2 เกมสุดพิศวง จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ และมันจะทำให้คุณตื่นเต้นกับโลกของไคจูและการ์ดกลยุทธ์แบบที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปมาคิดดูสิว่าในโลกเกมฟรีแบบนี้มีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง มันเป็นแค่ความบันเทิงหรือเป็นประตูสู่การสำรวจเกมอินดี้ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า เอาเลยเราไปทำความรู้จักกับโปรโมชั่นนี้กันเถอะครับ Epic Games ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าเกมแจกฟรีประจำสัปดาห์นี้คือแพ็คคู่เกมอินดี้2สไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แนวหนึ่งคือเกมวางแผนการโจมตีด้วยเจ้าสัตว์ประหลาดมหึมา และอีกแนวคือเกมการ์ดแบบ roguelite ที่เน้นการต่อสู้ด้วยกลยุทธ์อย่างเข้มข้น คุณสามารถดาวน์โหลดได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน เวลา 23 นาฬิกาเท่านั้นผ่าน Epic Games Store นี่ไม่ใช่แค่เกมฟรีธรรมดามันเป็นการเปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับเกมอินดี้ไปเลยก็ได้ ว่าแล้วอย่ารอ ช้ามาดูรายละเอียดของ 2 เกมนี้กันเลยดีกว่า และเชื่อผมเถอะมันจะทำให้คุณอยากลองเล่นทันที Godzilla Voxel Wars นี่คือเกมแอคชั่นวางแผนที่ให้คุณได้ควบคุมเหล่าไคจูตำนานอย่าง Godzilla King Ghidorah Mothra และมอนสเตอร์ชื่อดังอื่นๆ จากค่าย TOHO ออกอาละวาดบนกระดานขนาด 8x8 ที่สร้างขึ้นด้วยสไตล์ voxel ซึ่งทำให้เมืองและสิ่งก่อสร้างดูน่ารักแต่รุนแรงในเวลาเดียวกันเหมือนกับการเล่นเกมหมากรุกแต่กับจักรพรรดิสัตว์ประหลาด แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เกมนี้มีลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก TOHO ดังนั้นคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศต้นฉบับที่แท้จริงแต่เบื้องหลังความพินาศนั้นซ่อนเรื่องราวลึกลับที่คุณค่อยๆค้นพบ ระหว่างการเล่นคุณกำลังต่อสู้กับการรุกรานของเชื้อราเห็ดปริศนาที่พยายามยึดครองโลก ทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะเปิดเผยประวัติศาสตร์ของเชื้อเหล่านี้ทีละน้อยทำให้เกมไม่ใช่แค่การทำลายเมืองแต่เป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยเรื่องราว เหมาะมากสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากเรียนรู้กลยุทธ์ง่ายๆ อย่างการวางแผนตำแหน่งไคจูให้โจมตีจุดอ่อนของศัตรูเช่นวาง Godzilla ไว้ใกล้กับอาคารสูง เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด แต่ระวังอย่าให้มอนสเตอร์ของฝ่ายตรงข้ามมาทำลายแผนของคุณ นี่อาจเป็นจุดที่ใครหลายคนโต้เถียงกันได้บางคนบอกว่า อันเป็นการเลียนแบบหนัง Godzilla แบบผิวเผินแต่ผมคิดว่านี่คือการนำธีมมาพัฒนาให้สดใหม่ และเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นยุคใหม่คุณว่าอย่างไร มันเป็นการเคารพต้นฉบับหรือแค่การใช้ชื่อเพื่อดึงดูด ดาวน์โหลดเกมบน Epic Games Store https://store.epicgames.com/us/p/godzilla-2430ec Zoeti มาถึงเกมตัวที่ 2 แล้ว Zoeti เป็นเกม roguelite แบบ Turn-Based ที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ใช้สำรับไพ่โป๊กเกอร์เป็นหัวใจหลักในการต่อสู้ ถ้าคุณไม่เคยเล่น roguelite มาก่อนลองนึกภาพเกมที่ทุกครั้งที่เริ่มใหม่ คุณจะได้สำรับไพ่สุ่มมา และต้องสร้างคอมโบที่สมดุลระหว่างการโจมตีป้องกัน และใช้สกิลพิเศษ ผู้เล่นจะพัฒนาทักษะตัวละครผ่านการสู้ศัตรูการปลดล็อกอัปเกรด หรือได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่พบเจอระหว่างทางแต่ละสกิลจะเชื่อมโยงกับรูปแบบไพ่โป๊กเกอร์ยิ่งหน้าไพ่ซับซ้อนมากเท่าไหร่ อย่างเช่น Full House หรือ Royal Flush สกิลที่ปล่อยออกมาก็ยิ่งทรงพลังขึ้นเท่านั้น ดังนั้นคุณต้องพร้อมเสี่ยงกับความไม่แน่นอนเสมอ บางทีคุณอาจได้ไพ่ดีๆที่ทำให้โจมตีศัตรูได้รวดเร็ว หรือบางทีก็ได้ไพ่ด้อยที่ทำให้ต้องปรับแผนกลางสนาม และนี่คือส่วนที่น่าสนุกยิ่งขึ้น เกมนี้สอนให้คุณคิดเร็วและปรับตัวได้ เพราะทุกการตัดสินใจมีผลลัพธ์ที่คาดเดาไม่ได้ เหมาะกับมือใหม่ที่อยากเรียนกลยุทธ์การ์ดอย่างง่ายๆ เช่นการเก็บไพ่ให้พอดีเพื่อสร้างคอมโบใหญ่ แต่ระวังไม่ให้เสียโอกาสไปกับการเสี่ยงสูงเกินไปนี่อาจเป็นจุดที่มีการถกเถียงกัน บางคนบอกว่า Roguelite แบบนี้ทำให้เกมรู้สึกไม่ยุติธรรม เพราะต้องเริ่มใหม่บ่อยๆ แต่สำหรับผมมันคือความท้าทายที่สร้างความเสียวซ่านทุกครั้งที่ชนะ คุณคิดอย่างไร มันเป็นเกมที่สมดุล หรือแค่การดวงล้วนๆ ดาวน์โหลดเกมบน Epic Games Store https://store.epicgames.com/us/p/zoeti-39 โดยรวมแล้วชุดเกมนี้คือตัวอย่างที่ดีเยี่ยมของการแบ่งปันเนื้อหาอินดี้จาก Epic Games ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับแนวคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลาย จากการผจญภัยกับไคจูไปจนถึงการต่อสู้ด้วยไพ่กลยุทธ์ อย่างไรก็ตามอย่าลืมตั้งค่า 2 Factor Authentication เพื่อรักษาความปลอดภัยให้บัญชี Epic ของคุณเสมอ เพราะในโลกดิจิทัลนี้การป้องกันตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ ลองนึกภาพสิหากบัญชีของคุณถูกแฮ็กคุณอาจเสียโอกาสดาวน์โหลดเกมฟรีเหล่านี้ไปเลย นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นลดราคาเกมอื่นๆ อยู่ในตอนนี้ด้วยถ้าคุณเป็นแฟนเกมลองไปเช็ค ดูสิว่าจะมีอะไรน่าสนใจ และที่สำคัญ ถ้า This is Game Thailand https://thisisgamethailand.com/ มีข่าวสารใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นเมื่อไหร่ เราจะอัปเดตให้คุณได้อ่านที่นี่เสมอเช่นเคย สุดท้ายนี้ผมอยากถามคุณผู้อ่านนะครับ คุณคิดว่าการแจกเกมฟรีแบบนี้เป็นการส่งเสริมเกมอินดี้ที่ดีหรือแค่กลยุทธ์ทางการตลาดของ Epic มีใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของผมเกี่ยวกับธีมใน Godzilla Voxel Wars หรือกลไกใน Zoeti บ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ อาจจะมีมุมมองใหม่ๆ ที่ทำให้เราเรียนรู้กันได้มากขึ้น Ctrl CX https://thisisgamethailand.com/author/ctrl/ นักข่าวเกมที่แต่งตัวโป๊ที่สุดในประเทศไทย BACK to Top Button.